เอ้า สวัสดีครับแหม่ห่างหายกันไปนานผม อ้วนผอมพากินพาเที่ยว วันนี้ เราจะมายามว่างๆเนาะ เราจะมาเอาเมล็ดพันธุ์ขึ้นไปปลูกเขาด้านนู้น เพื่อมันไม่มีต้นไม้ หินหรืออะไรอาจจะร่วงใส่บ้านคนแล้วก็ช่วยเหลือไปในตัวช่วงจังหวะ เราว่างตอนนี้ช่วงหน้าฝนแล้ว ต้นไม้มันจะได้ขึ้นพอดีพอดีเขาให้เมล็ดพันธุ์มาผมก็เลยจัดการทำประโยชน์ เอ๊ แล้วบูตึงไปไหนเนี่ยไม่เห็นเปิดกล้องกับเราเลยไปไหนเอ๊ะบูไปไหนวะ บูตึงไปไหน บูตึงไปไหนเอ้า โอ้ท่านบูตึงทำไมตัวเล็กลง ฮะท่านบูตึงทำไมตัวเล็กลงโอ้โห เอ้า ยังไงใช่หรือไม่ สงสัยไม่ใช่อ๋อ ท่านบูตึงไม่อยู่นะครับท่านบูตึง บินไปสิงคโปร์ ไปดูงานนะครับช่วงนี้ผมก็เลยมาทำช่องคนเดียวไปดูงานที่สิงคโปร์เพื่อมาพัฒนาช่อง YouTube ช่องอ้วนผอมของเรา อ่ะก่อนที่เราจะขึ้น เดี๋ยวเราจะไป ซื้อกล้วยทอดเป็นเสบียงเนาะ กัน กันเสริมพลังเราจะได้มีแรงปลูก ต้นไม้ อ่ะ นี่นะครับ กล้วยทอดแม่ใจ แม่ใจนะครับกรอบอร่อย เอา ลองกินดูก่อน เออ นะครับ อร่อย เติมพลังก่อนเดี๋ยวเราจะขึ้นไป หว่านเมล็ดพันธุ์ขุดเมล็ดพันธุ์ อ่ะเดี๋ยวตามผมไปดูเลย สวัสดีครับโอ้โห ทำภารกิจครั้งนี้เหนื่อยเหนื่อยมาก <laughs> กาดคู่หูไปคนหนึ่ง บูตึงเนาะไม่ได้มาทำภารกิจด้วยก็เสียใจเสียดายไม่ใช่เสียใจ <laughs> เขายังไม่เป็นไรเขาแค่บินไปดูงานได้สิงคโปร์ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ากำลังเดินเที่ยวที่ตลาดไอ้ในสิงคโปร์อยู่ ดูงานเพื่อมาพัฒนาช่องเราเนาะ ยังไงวันนี้ผมก็เลยอยู่ว่างๆ เห็นฝนมันจะตกเพราะช่วงหน้าฝนด้วยก็เลยเอาเมล็ดพันธุ์มา ให้ภูเขาเกิดความสวยงามแล้วก็กัน หินไหลลงมาสู่บ้านคนด้วยเนาะเพราะว่ามัน ไฟป่าไหม้ทุกปีอ่ะเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจนะครับเขาลูกนู้นเนาะที่ผมชี้ให้ดูตั้งแต่แรก สูงแค่ไหนก็เดี๋ยวเราไปถ่ายวิวข้างบนให้ดู อ่ะครับ ขาดคู่หูผมไม่อยู่ วันนี้ผมเลยต้องมาบริหารช่องเองอ้วนผอมพากินมาเที่ยวห่างหายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปนาน วันนี้บรรยากาศอยู่บนยอดเขานะครับความสูงก็พอสมควร ด้านล่างจะเป็นหมู่บ้านนะครับ เมฆฝนกำลังก่อตัว เป็นบรรยากาศที่ดีของจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอชนแดนเนาะ บ้านเรา ฝนตกตลอดทั้งวัน บรรยากาศดีมากครับ แต่ก็คิดถึงเพื่อนร่วมช่องเนาะที่ไม่อยู่ บินไปดูงานที่สิงคโปร์ อย่างที่เกิดแต่แรก ไม่ได้ย้ำเตือนนะ เขาไปพัฒนาไปดูงานเพื่อมาพัฒนาช่องของเรา ให้ก้าวไกลกว่านี้ ฟังแล้วก็จะน้ำตาไหลบูตึงจังเลยคิดถึงบูตึงจังเลยเมื่อไหร่จะกลับมา บินกลับมาเร็วๆนะบูตึง จะได้มาบริหารช่องด้วยกันบูตึง ได้ยินไหมบูตึงอยู่ที่สิงคโปร์ได้ยินไหม ตอนนี้ ช่างยนต์มาทำประโยชน์ ช่วงระหว่างรอแล้วโอ้โห กลับมาบริหารช่องเอาผลงานมาฝากด้วยนะครับ คลิปนี้ ภารกิจของเราช่องอ้วนผอมพากินมาเที่ยวจบแล้วครับ มาอยู่ที่กังหันลม
Looking for a way to work it out. Something's gonna bring a change. Journeys we are meant to take. Let's sing a song full of hope, full of praise.
Come real close, if only for a moment. I don't care where it's going. Show me what'll happen when we let love win. Here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone. We're unstoppable.